วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาหาของกินเลยจ้ะแบบว่าสนิทซื้อมันว่าเจ็บจี๊ดกิดลั่นทุก ตัวทบพิษของเรา
หัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อะไรวะน่ะ
นี่ค่ะลักษณะหัวมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
คืออะไรอ่ะแล้วดูลักษณะทางเดินสิครับมันชันนะครับชันและเฉียงครับ
เดี๋ยวแล้ว
อุ้ย อุ้ย
เหมือนแบบว่าเราจะได้กินในสิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้
พี่ครับครับ
ฮะ
เฮ้ย
มันเป็นเอกลักษณ์ของรายการ
เอกลักษณ์อย่างเงี้ยครับอะไรอย่างงี้ที่สำคัญคือหน้า
คุณโตคุณไม่ใช่คนดี
นี่คือขึ้นขึ้นขึ้นเขาเลยเหรอ
ใช่ค่ะหายากมากเลยค่ะ
ต้องเป็นแบบ
เฮ้ย
ต้องเป็นคล้ายแบบ
ขูดหา
จิ้งหรีด
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นหนอนอะไรป่ะมันเด้งๆครับ
ไม่ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะหัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อะไรวะน่ะ
นี่ค่ะลักษณะหัวมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นลูกกลมๆค่ะแล้วก็ลักษณะก็สีของมันก็จะเป็นสีขาวนะคะข้างในเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
บุกเหรอบุก นี่คือบุกเหรอเราเรียกว่าอะไรครับ
นาบูค่ะ
นาบุ
ค่ะ
ลำดับต่อไปครับ สัตว์มารยาทงาม เป็นสัตว์น้ำครับ และตอนนี้น้ำฝนกำลังจะลงไปหาในนะโอ้โห
ลงลึก
ลงตัวเลยครับ
ใช่ค่ะน้ำมันลื่นมากเลย
อากาศเป็นไงอ่ะ
หนาวมาก
นี่เรากำลังทำอะไรครับ
กำลังจะหา จะหา
สัตว์มารยาทงาม
ใช่ค่ะ
เจอแล้วค่ะ
อุ้ยอะไร
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรครับ
ไม่กลับก็จะไปแบบ
คืออะไรอ่ะ
นี้ค่ะ หอยกาบยักษ์ค่ะ
หอยกราบครับ
เฮ้ยมันใหญ่อย่างเงี้ย
ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้
หอยกาบ
นะคะก็
หอยกราบหอยกราบ
มารยาทงาม
มารยาทงามครับ
ไม่ใช่ปลาคาร์ฟ
นี่คือบ้านพี่สมศักดิ์เนาะ
ครับ
โอ้
ของจริงเลย
ดูทางเดินสิครับ ขึ้นเขาลงเขาครับ
เจอแล้วรังหนึ่งรังหนึ่งแต่มันอยู่สูงหน่อยถ้าจะเอาเราก็ต้องตีหลักซอยเข้าไป
คืออะไร
แต่ดูแล้วมันจะเจาะยากเดี๋ยวเราไปหาอันใหม่ดีกว่า
ดูทางเดินสิครับ โอ้โหชันและเฉียงนะครับ นี่แหละครับ
น่าจะเหมือนผึ้ง
ไหนบางแล้วก็เจาะปากบางเลย
นี่คือเข้าไปข้างในมันมีโพรง
เออมีโพรงมันจะอยู่ใน
นี่คือโพรงที่เป็นรังเขาเหรอครับ
ครับ
อ๋อ เจ้าแมลงขี้ตังนีเขาเขาทำโพรงข้างในครับและพี่สมศักดิ์เปิดโพรงครับ
น้ำไหลน้ำหวาน
วิเราเห็นเยิ้มๆไหมครับ
น้ำน้ำ
เออน้ำหวานครับเหมือนน้ำผึ้งครับ
น้ำผึ้งดิ
โอ้โห
โอ้เยิ้มเลยอ่ะ
เขาไม่กัดนะ
แล้วก็ต่อยทำร้ายเราไม่เป็นด้วย
สิ่งที่เราจะมาเอาก็คือน้ำหวานของมันนะครับ
โอ้นี่คือเยิ้มรสชาติเป็นยังไงครับ
รสชาติจะหวานส้มนิดนิดหน่อยนะ
หวานส้มๆแต่ว่ามีมีรสเปรี้ยว
มีรสเปรี้ยวนิดหน่อย
เฮ้ยโอ้โหมันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
นี่คือทางเดินไปสู่
เออตอนนี้
เป้าหมายใช่ไหมครับ
ครับถ้าเป็นรถด่วนอยู่นี่ไม้ตัวนี้เปลือกจะไม่ตก
โอ้ยเปลือกเหลืองๆนี่
เปลือกเหลืองๆจะหุ้มขึ้นไปไม่ตก
อ๋อแสดงว่าบ้องนี้ครับ บ้องนี้มีรถด่วนแน่ เป็นช่วงปลายฤดูแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
รถด่วนเหลือน้อยแล้วครับ
โอ้เจอแล้ว
อืม
โอ้โหม้วนตัวเลย
แล้วเราก็บรรจุไว้ในนี้
ครับครับเราบรรจุในนี้ครับ
อาหารครบยังครับ
ตรงนี้เดี๋ยวยังไม่ครบ
ยังไม่ครบนะครับ เดินออกมาอีกที่หนึ่งครับ
โอ้โห
ดูสิครับชันมากครับ
มะนาวว่ะ
พี่สมศักดิ์กำลังมองมองหาอะไรบางอย่าง
นี่นี่
หนูอีกใช่ไหม
เลยนะ
อะไรอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวแล้ว
เห็นแล้วครับ
ทำไมต้องเขี่ยฮะ
นี่ต้องระวังนะตัวนี้กัดกัดไม่ได้นะตัวนี้
เหมือนเหมือนสีดำๆครับ
แมงมุม
อุ้ย
Oh my god no
ต้องระวัง
อ๋อ นี่คือภาษาที่เรียกอะไรครับ
ตัวนี้ภาษาม้งเขาเรียกว่าปอกะโลจอ แต่ถ้าภาษาไทยคงเรียกว่าเป็นแมงมุม
แล้วเขากินได้เหรอครับ
เขากินได้ครับตัวนี้เป็นยาหลายอย่างแล้วหายากด้วยนะทีนี้ไม่ค่อยมีเดี๋ยวจะเอาไปทำอาหารกัน
คั่ว
คั่วเลยครับ
คั่วนะครับ
สดๆเลยครับ
แล้วก็มีปรุงรสนิดนึงนะครับ
เกลือ
ทีมงานบอกว่ากระทะเนี่ยครับถ้าขายกันนี่ห้าร้อยกว่าบาทนะครับปิ้งครับ
ผมจะปิ้งครับ
นี่คือเราเคี่ยวออกแล้วใช่ไหมครับ
ครับเอาเคี่ยวออกแล้ว
สไปเดอร์แมนมาก
เสร็จแล้วครับผม
นี่คือเมนูอาหาร
ครับ
ซึ่งไม่มีต้นทุนเลยสักบาท
ไม่มีต้นทุนครับอาหารมื้อนี้ใช้เงินไปศูนย์บาทนะครับผม กินก่อนนะครับผม
พี่สมศักดิ์ย้ำว่าศูนย์บาทนะครับ
อ๋อนี่ราดข้าว
อ๋อนี่คือราดน้ำมันออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ
เปรี้ยวหวานครับ
อ๋อ
อ๋อหักหัก
แล้วหักขาใช่ไหมครับ
หักขาครับ
วันนี้ดวงสิพาเพื่อนๆมาหากินอาหารเด็ดชนิดหนึ่งของบ้านเฮาเลยล่ะค่ะเพิ่นเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่แบบว่าแซ่บคักในบรรดาบ้านเฮานี่ท็อปฮิตที่สุดเฮาต้องเคลียร์
ใช้วิธีเขี่ยครับ อันนี้ถือเด็ดเลยใช่ไหมครับ
เด็ด
เด็ดนะ
เด็ดทุกอย่างที่เอามา
เด็ดหมดนะเด็ดหมดนะ
อ้าวนี่ค่ะเพื่อนๆเจอแล้วค่ะลูกแรกค่ะเพื่อน
อยู่ในรูครับ
เป็นวิธีหากินอาหารแซ่บเด้อเพื่อนๆเด้อของดีต้องของแซ่บต้องอยู่เลิกเด้อเพื่อนๆเด้อ
ในรายการเราเคยมีแมงป่องครับ
โตลงไปอยู่เพื่อน
ไม่ใช่แมงป่อง
พี่คิดว่าคืออะไรครับ
จันคือเด้อเพื่อนๆเด้อ
เฮ้ยและใช้บางอย่างไปเกี่ยวครับเป็นอะไรครับที่ใช้เกี่ยว
เบ็ด
เบ็ดนะครับ
งูหรือเปล่าโต
เฮ้ยไม่ไม่
อุ้ย
อุ้ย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 อะไรอ่ะ
เขี่ยวขึ้นมาเสร็จแล้วเราต้องใช้มือเราช่วยลงไปจกนะเพื่อนๆนะเราก็จะได้อุปกรณ์อาหารที่รสเด็ดที่สุดเด้อเพื่อนๆผู้ใดมักปนกับสิปนกับ
ปูนาครับ
ผู้ใดมักลาบ
ปูนา
ปูนะจ๊ะ
อุ้ย
ปูนาธรรมชาติแสนแซ่บจ้ะบ่มีสารพิษ
ปูนาสะอาดมากครับไม่มีสารพิษครับปูนาไม่มีสารพิษครับ
สุดเลยอ่ะ
นี่คือรังมดแดงครับ
ค่ะ
โอ้เป็นผู้หญิงที่ปีนต้นไม้คล่องมากอ่ะ
อ๋อรังอยู่นี่
ใช่ครับเห็นที่วงไหมครับนั่นแหละครับคือรังของเขาครับเราต้องเขย่าเหรอครับ
เขย่าเขย่าเพื่อให้เขาแตกเพื่อไข่เขาจะได้ออก
อ๋อเขาขอไข่เขาจะตกลงมาเราไปกี่รังครับเนี่ย
สามสามถึงสี่รัง
สามถึงสี่รังเลยนะนี่อีกรังหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้เวลาเป็นรังเราก็จับกลุ่มเลยเนาะ
จ้าเขาก็เป็นเป็นพุ่มใหม่ก็เฮ็ดเป็นห้างขึ้นมา
โอ้นี่เราเขย่าเนาะ
จ้า
โอ้ย
อาจจะส่งตะกร้าลงนะครับน้ำหนักได้แล้วมั่นใจว่าได้ครับ
เร็ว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 
เราต้องแยกมดกับ
ค่ะ
กับไข่เนาะ
เราจะเอามดออก
นี่คือวิธีทำทำแบบนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ใส่ถุงมือเลยเลยครับ
ไม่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 ตอนนี้เราจะไม่ใส่ถุงมือเพราะเราจะรีบทำเพื่อที่จะให้มัน
เต็มมือเลย
เย้ป่านนี้ก็จะพาพวกจะมาตามมาได้เพื่อนๆตามมาว่าที่ตัวหยังตามใต้ห่มลมไม้ลมหยังจะทีละเพื่อนๆนี่หักไม้หักของสิเออเพื่อนๆมองนี้มันดูซื้อความสีนุ่นกูปกติได้เพื่อนๆนี่นี่นี่เดี๋ยวเขาจะตัวไปฟังด้วยว่ามันจึงไง
มันอยู่ในนั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนๆอันนี้มันจะเป็นเสียงแบบแบบเหมือนมันไม่ทำอยู่ข้างในอย่างสินะเพื่อนๆ
อ๋อนี่เราค่อยๆเปิดใช่ไหมครับ
เพื่อนๆเด้อเขาก็เอาคอยเอามือเขาซี่ลงจังสิเด้อเพื่อนๆเด้อเพื่อนที่เขาจะได้เบิ่งว่ามันเมียนบ่
ผมมีมีรูจริงครับ
เพื่อนๆเอ้ย
โอ้ย
เพื่อนเอ้ย
รูใหญ่อะรูใหญ่มากครับ
ตัวทบพิษของเรา
มีเสียงด้วย
เฮ้ยของแท้ไหมจ๊ะ
กบเข้าปัก
อันนี้ละจ้ะกบธรรมชาติมันก็สิแตกต่างจากกบเลี้ยงเนี่ยเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าคันเฮาจับมันก็สิห้องโวยวายจังซี่ล่ะจ้ะ
นี่คือ กบจำศีลไหมครับ
ค่ะ
โตครับนี่คือเมนูของโตครับ
หอมจังเลย
ยำหอมมากครับ
ยำปูนาครับ นี่เขามีการเบี่ยงไปทางเพื่อนๆด้วย
ครับ
ลักษณะเหมือนยั่ว
นี่อันนี้คือเรากินได้ทั้งตัวเลยไหมครับพี่ครับ
จ้ะตรงนั้น
โทษนะครับ
เลยค่ะ
มันมันไม่ถนัด
ใช่ถ้าเราแกะออกก่อนมันมันจะไหลออกมาเราก็เลยไม่แกะ
นี่ไงเราแกะนี่ออก
ไอ้เหี้ย
อ่ะฉันจะไม่มอง
ปูนา
จ้าจ้า จ้า
อืม
คุณยายสิคะ
คุณโต
ครับ
คุณไม่ใช่คนดี
ครูครับชิมได้เลยครับครูครับ
อืม อร่อยมากพี่ซุปกลมกล่อมมาก เค็มถึงเผ็ดถึง หอม
ค่ะ
แล้วมันมีความเปรี้ยวของไข่มดแดง
ค่ะใช่ค่ะ
เปรี้ยวมันอืมมันจะมีความ
ค่ะ
มันกลมกล่อมมากเลยค่ะ
หนังมันดูกรอบๆนะ พี่พี่เทคนิคต้องยังไงนะครับพี่
อะไรนะ
เทคนิคต้องจับยังไงครับ
ต้องโชว์ต้องโชว์กับกล้องก่อน
ต้องโชว์กับกล้อง
ต้องโชว์กับกล้องแล้วมอง
โชว์กับกล้องนะครับ
มองแล้วก็แบบทำท่าเหมือนหยิ่งยโส
โอหังยโสนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เหมือนแบบว่าเราจะได้กินในสิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้
พี่ครับครับ
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยโหผม ผมตบมือก่อนเลย
ค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ